ไอ้หนุ่มวอลโว่ตีนผีนะครับที่ขับชนสาวท้องห้าเดือนจนเสียชีวิตเนี่ยนะเรียกว่าตายทั้งกลม
อ๋อ
นะครับแล้วก็ขับหนีไปสุดท้ายก็ยางแตกแล้วก็ไปเดินขึ้นแท็กซี่หนีไปแต่ว่าวานเห็นว่าเข้ามอบตัวแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็มีความคืบหน้านะครับเหตุเกิดขึ้นในท้องที่สน.มีนบุรีครับพี่โก้
ครับผมอ่าสำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุที่ขับรถวอลโว่ชน ทำให้มีอ่านางสาวนาดียะเดชะคัมภูนะครับที่กำลังตั้งครรภ์ห้าเดือน
ครับ อืม
เสียชีวิตทั้งกลมเลยนะครับ
อืม
ก็เมื่อวานก็นายได้เข้ามอบตัวแล้วครับชื่อผู้ต้องหาคือนายกาวินสาธรครับก็เดินเข้ามอบตัวที่สน.มีนบุรี
อืม นี่ฮะนี่ครับ
ระหว่างทางเดินก็ ยกมือไหว้ตลอดทางเลยครับก่อนจะขึ้นสน.ครับ
ผมมันมีคน มีคนด่าไง
ครับอ่า
ญาติพี่น้องของผู้ตายก็ตะโกนด่า
อ่าพอรู้ข่าวว่าจะเข้ามอบตัวก็รีบรีบมารอ
เออนี่ตำรวจต้องกันเลยนะฮะนี่มีตำรวจกันซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเพราะว่าระหว่างทางนี่แม้นักข่าวจะรุมก็จริงฮะแต่ญาติญาติเนี่ยก็พยายามพยายามเลาะเลาะเลาะเข้ามานะฮะนี่ฮะ
ครับ ครับผม ครับ อ่าครับ อ่านายนาย
วุ่นวายอยู่พักหนึ่งอันนี้ที่หน้าโรงพัก
ครับผม หน้าหน้าสน.มีนบุรีครับ
อืม
แล้วก็มีอ่าญาติญาติ
นี่นี่นี่ฮะ
อดใจไม่ไหวครับ
นี่อันนี้ก็คนหนึ่ง
อ่านี่ก็เป็นน้อง
อ่า
น้องชายของนายธนายุทธซึ่งเป็นสามีของผู้ตายครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งก็มารอด้วยครับก็มา คือจะเข้าทำร้ายแต่ตำรวจก็ช่วยช่วยเอาไว้
อ่าอันนี้พอเข้ามาในโรงพักครับ
อ่า
ปรากฏว่าห้ามไม่ทันนะนี่ครับอ่าถูกญาตินะฮะของผู้ตายเนี่ยอ่าลุมเข้าไปลุมเลยเข้าไปต่อยเลย
ครับ อ่า ครับก็อดใจไม่ไหวครับ
นะฮะ อืมนี่ฮะต้องตำรวจต้องห้ามกันพลวันเนี่ยนะครับนี่ฮะ
อ่า อ่าต้องการลงไปลงจากโรงพักลงไปครับ
อืม โอ้โหนี่ฮะ อ่ะสุดท้ายก็ห้ามได้แล้วก็พาตัวไปสอบปากคำ
ครับ สอบปากคำซึ่งนายนายกวินก็
ครับ
ให้การรับสารภาพครับ ก็เบื้องต้นก็อ้างว่าตกใจ
อืม
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะขับรถหนี
ครับ
แต่เหมือนว่า ทำอะไรไม่ถูกก็เลยขับรถกลับบ้านไปก่อนไม่ได้หนีไปไหนครับ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
อืม
ขับรถวอลโว่ซึ่งก็เป็นรถเก่าไปหาเพื่อนย่านสุวินทวงศ์
อืม
ก็ใกล้ๆแถวมีนบุรีนะครับ
ครับ
ระหว่างทางระหว่างจะขับกลับบ้านที่สวนสยามซึ่งตรงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางมืด แล้วก็มองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ตายนั่งมากับสามีก็ไปชนท้าย
อืม ครับ อืม
อ่าไอ้ทางผู้ตายก็ตกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ หล่นลงมาก็เลยโดนรถวอลโว่ทับซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้รถมันเป็นรถเก่าแล้วก็ยางก็เก่าก็มันแตกจังหวะตรงนั้นนะพอดียางแตกก็เลยเสียหลักไปชนมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อ้างอันนี้คือข้ออ้างที่ให้การกับตำรวจ
ครับ
หลังเกิดเหตุก็ไป ขับรถกลับบ้านตำรวจตามไปจับแต่ไอ้นายเมธานี่ยังอยู่ในระหว่างตกใจเจ้าตัวก็ขับหนีไปบ้านเพื่อนและตอนเช้าก็เลยตัดสินใจเข้ามามอบตัว
อืม
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งแจ้งไว้สองข้อหา ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ ผิดกฎจราจรก็คือประสบอุบัติเหตุแล้วไม่ลงมาช่วยเหลือ
นั่นแหละนะนี่ฮะ
ก็แจ้งไว้สองข้อหาครับ
ครับ ผู้ต้องหาที่มอบตัวเมื่อวานชื่อว่านายกาวินสาธรนะฮะนี่
กาวินครับ
ครับผม